สวัสดีค่ะช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนัน ทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะรถวิ่ง <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ก็เมื่อวานนี้วันที่ 10 สิงหา 64 นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 3 นะคะ เมื่อวานนี้หวยเราหลุดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เป้ให้ตัวกัน VIP 29 มันออก 26 นะคะมาลุ้นกันวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 11 สิงหา 64 แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 4 นะคะ วันนี้เป้ว่าถ้าหวยมันเบิ้ลนะ มันจะเบิ้ลท้ายนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เบิ้ลหน้าแล้วก็หามนะคะเนาะ ให้ทุกคนเล่นแถวแถวเนี้ยค่ะ แถวเนี้ย คือ พิเศษกับปกตินะคะ แล้วก็2หางเนี้ย19 กับ 16 คือVIP นะคะ VIP เนาะเล่นแค่ VIP นี้ปกติกับ พิเศษปกติ พิเศษกับปกติ 19 กับ 16 VIP อย่างเดียวนะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนพอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้เตียงเดือดร้อนนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเป้หน่อยนะคะเนาะ ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ให้เป้ด้วยนะคะ จะได้มีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทุกคนนะคะเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆรับเงินทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน3ตัวแตกรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ